ว้าว สวัสดีค่ะ มีรถกระบะขนของประหยัดน้ำมันติดแก๊ส Ngv แล้วมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ผ่อน สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ Toyota hilux Vigo นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊สแล้วนะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัย power นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ รถน่าใช้มากๆเลยค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีตู้หลังคาพร้อมเลยนะคะ ตู้สูง สองเมตรสิบ พร้อมเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ซื้อไปพร้อมใช้งานขนของได้เลยนะคะ กระบะพื้นเรียบนะคะ เขาเรียกว่า Toyota Vigo ก้านกล้วยค่ะ แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ สูง สองเมตรสิบ ค่ะ รถขับดีมากๆ ด้านล่างติดแก๊สนะคะ เป็น Ngv โรงงานนะคะ สอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมกับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะ Toyota hilux Vigo นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊สปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ